แม่ลูกฟ้าประทาน
ครับแม่นครับ
โอ้ย
แม่ลูกครับ ลูกสาวฟ้าประทานนะครับ แม่วาสนานะครับ ส่วนสูงอยู่ที่ร้อยห้าสิบสองครับโคมนี่
ขนลุก มันอลังการคือยังว่าบ่ครับ
ครับ
ตากล้องได้ยินข่าวนะครับเราเห็นผู้หนุ่มลงทั้งหน้าเฟซ
ครับ
ฮักพี่เสียแน่นอนครับวันนี้
ครับ ตัวแม่เพื่อนนี่เป็นลูกสาวปังแปดริ้วนะครับพี่ต้น
โอ้
เป็นลูกสาวปังแปดริ้ว
ครับ
แต่ว่าตัวลูกนี่เป็นลูกสาวฟ้าประทานนะครับ
ของจริง
ของจริงครับ
อืม
ได้เดือนกับสิบเก้าวันนะครับผม
สูสีกันครับบังหันตอนนี้
แม่นครับ อายุเกิดก่อนกันมือหนึ่งครับ
สิ่งที่เห็นเลยคือยาวมากยาวปานรถไฟต้องขอใส่คำนี้เลยครับแม่เพิ่นยาวปานรถไฟสองเมตรกว่าๆนะครับ เบิ่งแน่เบิ่งแน่นี่พอดีลูกออกนี่ให้เบิ่งครับ
ครับ
ยาวมากเราช่วงลำเนื้อลำโตไม่ได้ขี้ลายนะครับยาวเราได้ลึกพร้อมเราช่วงเอื้องเผาไล่หนาดีนะครับลึกยาวนี่ครับเรามาเบิ้งลูกสาวครับนี่มาแล้ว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 ลูกสาวฟ้าประทานโอ้ยนี่ครับเป็นงานครับได้มาเป็นโตแล้วดีครับปะเนี่ยขอฟังราคาครับผู้นมแม่ลูกฟ้าประทานนะครับพันธุกรรมมาสองสันตั้งแต่แม่เพิ่นแล้ว
ครับ
สามหอนลูกเพิ่นแบ่งเท่าไหร่ครับคุณหนุ่มคมนี่
โคมนี่ผมเปิดไว้อยู่ที่สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพันบาทครับ
เสียวทอกันกับบ่ทอกันเนาะสิได้ให้ต่อใส่กัน ผมจะกี่วางไหนครับโคมนี่มันสุดสุดอีหลีครับถึงสองตัวเลยครับสองโคมหันเข้าได้ไปนะครับจากในราคาจากต่อมาจากต่อมาจากน้อยนะครับยกโคมไปนี่ผมว่าสุดสุดยอดมากครับเราก็คือบอกครับลูกสาวฟ้าประทานปีนี้มาแท้ครับ
ครับ ครับ จบเลยครับผม
จบอีหลีครับ
ครับควายสองโคมนี่
สุดคำบรรยายนะครับตากล้องกับหมักน้ำถูกโค้มเรากับคุณนุ่มหาได้มาร่วมกันอยู่ในคลิปเดียวไหมครับซึ่งจึงบ่บ่คอยมีนะครับเท่าที่ไทยมาที่แม่บอกใส่ยักยักใหญ่ๆอย่างนี้นะครับป้าเจ้าตรงตรงยกเราว่าเย้าก็แม่แรกเนาะคุณนุ่ม
เง่าครับ
<laughs> ได้เปรียบนะครับเรื่องเย้านะครับเพราะว่าจะเป็นเนื้อนะครับเนื้อก็ต้องได้หลายกว่าเนื้อสันนอกสันในเนื้อลำโตโอ้มันยาวอ่ะมันจะวางเนี่ยครับเบิ่งเราส่งมาหาลูกดีมากอ่ะเพิ่งตั้งคอเพิ่นแม่นว่าคุณนม
ครับ
ช่วงนี้ลูกฟ้าประทานออกมาช่วงนี้ถือว่าลูกถือว่าฟ้าประทานกับส่งลูกดีนะช่วงนี้ลูกออกมาหนังหนาคอยนยนเบิดทุกตัวนะครับเพิ่งหน่อย จักสิบเดือน ลูกฟ้าประทานสิบ่หลักแสนบ่ครับคุณหนุ่ม
กะ
เท่าที่เขาขายเอาเอาแต่เฮานะ
แม่นครับกะหาซื้อ
ถ้าเป็นลูกสาวนะแต่ลูกผู้เขาขายไปแสนกว่าเนาะล่าสุดเนาะแสนแสนเจ็ดแสนแปด
แม่นแม่นครับ ครับ
ควายสิบกว่าเดือนหันตัวเมียนะครับ หันเป็นตัวนี้ฮอดอายุสิบกว่าเดือนฝากติดตามไว้หรือย้ายไปอยุใส่นะครับ เบิ้งดีๆครับตัวนี้ ผมว่าเอาเงินแสนคืนได้แตลูกเพิ่นก็ได้หลักแสนเทิร์นแน่นอนครับ นี่ครับ ทรงลูกดีแล้วครับใส่ตัวเก้าก็ดีขึ้นกันครับนี่เห็นผลงานแล้วไหมครับ ชัดเจนแสดงว่าถือกันแล้วครับแม่กับพ่อพันธุ์เพิ่น สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน
ครับ
นี่ครับหมักน้ำกันทอใดโทรมาครับ ตัวต่อไปแล้วครับ